ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้มีระเบียบใหม่ ที่ช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายจากการทรมานและสูญหาย ได้เงินช่วยเหลือสูงสุดถึง 500,000 บาทเลยนะ มันคืออะไรใครมีสิทธิ์ แล้วต้องทำอย่างไร มาดูกัน เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2568 มีการประกาศระเบียบใหม่ออกมา ซึ่งมีเป้าหมายในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการถูกทรมาน การกระทำที่โหดร้าย หรือการสูญหายอย่างไม่เป็นธรรม ซึ่งทำไมจึงไม่มีใครช่วยพวกเขาบ้าง และตอนนี้มีระเบียบใหม่ออกมาแล้ว พวกเขาสามารถขอรับการเยียวยาได้ แล้วเงินเยียวยาที่ว่าได้เท่าไหร่ ถ้าคุณหรือว่าคนใกล้ชิดถูกกระทำแบบนี้ จะได้รับเงินช่วยเหลือเท่าไหร่ก็มาดูกัน กรณีถูกทรมานได้รับ 500,000 บาท กรณีถูกกระทำโหดร้าย ได้รับ 100,000 จนถึง 250,000 บาท กรณีถูกทำให้สูญหาย ได้รับ 500,000 บาท และญาติที่ได้รับผลกระทบจากการสูญหายนั้น จะได้รับ 100,000 บาท เงินช่วยเหลือนี้ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย และก็สามารถยื่นขอได้ง่ายมาก นอกจากเงินแล้วก็ยังมีการช่วยเหลือในด้านอื่นๆ เช่นการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ การช่วยเหลือทางด้านกฎหมาย การป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำ และการขอโทษจากหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอย่างน้อยพวกคุณก็ได้รับความยุติธรรมแล้ว เราจะยื่นคำขอได้ที่ไหนไม่ยากเลย ในกรุงเทพไปที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ต่างจังหวัดไปที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัด ออนไลน์ก็สามารถทำได้ ใช้เอกสารพื้นฐานอย่างเช่นบัตรประชาชน เอกสารที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ แล้วก็กรอกแบบฟอร์มให้ครบ หลังจากยื่นคำขอแล้ว คณะกรรมการจะพิจารณาโดยเร็ว หากไม่เห็นด้วยกับผลการพิจารณานั้นก็สามารถอุทธรณ์ได้ภายใน 30 วัน และแน่นอนมีมาตรการป้องกันการโกง หากมีการให้ข้อมูลเท็จอาจจะถูกเรียกคืนเงินช่วยเหลือ และถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นี่คือระเบียบใหม่ ที่ช่วยเหลือเหยื่อจากการทรมานและสูญหาย เป็นก้าวสำคัญของความยุติธรรมที่ทุกคนควรรู้ หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะ เพื่ออัปเดตข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อไป